โอ้บ้านสวยร่มรื่นนะยาย
เนี่ยยายทำเองเลยไอ้หลาน
เออดูดิ
ไงน่าอยู่ไหมล่ะ ใกล้
บรรยากาศ
จะเสร็จแล้วล่ะ
ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยบ้านสวนนะยาย
บ้านสวน
ตามป้ายเลยปะ
พร้อมอยู่นะแต่
พร้อมอยู่
อีกสัก 3-4 วันนะครับมันอยู่ได้เลย
คือตอนเนี้ย ล้อมรั้วก็กำลังจะเสร็จ
ใกล้แล้ว
โหรั้วปึกไหมยาย
โอ้โหเองก็จะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้สินี่
บ้านเหมือน ปึกปึก นะลองเอาตัวมาชนได้นะ1 ไร่ 29 วาขนาดกำลังพอดีเลยยาย
อ้าวแล้วแปลงเนี้ยมันเหมาะเลยนะมันอยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณนะเฮ้ย
พื้นที่เนี่ยที่ถ่ายอยู่เนี่ยในรั้วเนี่ยใช่หมดเลย
กำลังทำอยู่
โอ้โหติดคอนกรีตด้วย
แกคนจีจิแล้วชุมชนเยอะแยะไฟฟ้าประปาครบอินเทอร์เน็ตมีนะเฮ้ย
สวยจังเลย เดี๋ยวไปดูการเดินทางก่อนดีกว่าจะซื้อบ้านนี้ต้องรู้ว่าเดินทางยังไงแต่คร่าวๆหลังนี้กี่ห้องนอนนะยายไหนลอง
ใช่ใช่ ตอนเนี้ย
ไล่มาให้หน่อย
กำลังทำเป็น3 ห้องนอน1 ห้องน้ำ1 ห้องครัวห้องโถงเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยล่ะ
โอ้โห3 ห้องนอนเลยเหรอ
3 ห้องนอนเลยยาย
มีพื้นที่ทำสวนด้านหลังอีกเยอะ
อีกเยอะ
เดี๋ยวอดใจรอข้างหลังก็พื้นที่เยอะเพียบเลย
เดี๋ยวก็พาไปดูให้ทั่วๆเลยว่าเฮ้ย
เฮ้ยคอนกรีต
คอนกรีตนี่ไปปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายยาวไปหน่อยประมาณสัก4 กิโลก็ถึงถนน4 เลนแล้วนะ
นี่ถึงถนนลาดยางนี่แค่
อะไรวะไม่ใช่20 200 <laughs> กว่าเมตร
200 เมตรถึงถนนลาดยางใหญ่เลยร้านค้าโอ้โหร้านป้าจิ๋มร้านตะเทือง
อยู่ครบ
อยู่ครบหมดเลย
แต่วันนี้เขาไปงานบวชกันนะ
ใช่คือถ้าตั้งใจจะสื่อคือร้านอะไรนะร้านโชห่วยอะไร
เยอะแยะ
เยอะแยะแล้วก็ชุมชนพร้อมเนี่ยหน้าบ้านก็เป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวเขาก็จะต้องรั้วดึงหมดเลยใช่ปะ
ดึงหมดที่
ดึงล้อมหมดเลย
ตอนนี้ได้แถบมาเดี๋ยวอีกแถบนึงก็มาแล้วก็ด้านหน้าจบแล้ว
อ่ะเนี่ยประมาณนี้หน้าติดคอนกรีตเท่าไหร่ยาย
โอ้โหเนี่ยนะ20 เมตรได้ว่ะ
20 ลึกเท่าไหร่อ่ะ
ลึกประมาณ100 เมตร
นะทรงสวย เนี่ยให้ดูเลยวันนี้ขอไวๆหน่อยยาย
เอาไวๆเหรอ
เฮ้ยยายเดินเร็วจังรีบอะไรขนาดนั้น
ยายกลัวดำอ่ะเช
<laughs>
<laughs> นี่มันร่มๆหน่อย
นี่นะบ้านเนี่ยสร้างไว้กลางที่ ข้างหลังยังมีอีกเดี๋ยวพาไปดูแต่ว่าอันเนี้ยหลักๆเนี่ยคือกลางที่เนี่ยคือบ้านเนี่ยเกือบเต็มเลย
นี่ ก็เต็มมาเช
เกือบเต็มกลางเลยเห็นไหมชิดรั้วชิดรั้วเลยอะ
อยู่ได้ประมาณสัก ถ้าเฉพาะตัวบ้านก็ประมาณสัก10 กว่าเมตรอ่ะ12 13 เมตรอ่ะ
โอ้โหดูดิ เนี่ยรูดไปทั้งหมดประมาณเนี้ยเนี่ยชิดขอบชิดรั้วหมดเลย
โอ้โห
เห็นไหม ขอ L ในบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้ ตอนนี้อาจจะรกๆหน่อยนะเพราะว่าช่างกำลังทำให้เสร็จเนี่ยเร่งช่างเร่งอะที
ก็กำลังทำอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรารอดูภาพรวมก่อนละกัน
ดูฟงดูฝ้าเห็นไหมไอ้หลาน
โอ้โห ไอ้ฟ้าสวยว่าเป็นดอกไม้ดอกบัวดอกบัว3 ห้องนอนก็ตั้งแต่ข้างหลังนู้นเลยนะ1 2
1 2อันนี้ 2
3โน่นนี่หน้าต่างรอบ
รอบเลยละ
โอ้โหเหมือนมันสไตล์แบบสีแบบโล่งๆสว่างสว่าง
โทนสว่างสว่างเลย
บ้านๆใช้ได้ใช้ได้ยาย
สีเขาเรียกสีอะไรสีครีมๆเหรอหลาน
สีครีมไปเดี๋ยวพาไปดูก่อนดีกว่าไป
เป็นไงทางเดินออกเป็นไงเนี่ย
เดินได้หมดแล้ว แต่
2 เมตรได้เนี่ยทางเดินเนี่ย
อย่าเดินชนลวดก็พอ
<laughs> ยายยังเปื่อยอยู่
นี่เห็นไหมฐานบ้านนี่คือก็ทำยกคือมีระดับหมดนะ
แล้วไม่ต้องกลัวน้ำจะท่วมเลยไอ้หลานเนี่ยตัวเขายกพื้นขึ้นมาอีกนะ
เออ สูงเลย
ถมขึ้นมาอีก
โหดูดิ
นี่
ข้างหลังนี่ก็
เดี๋ยวจะเป็นห้องครัวห้องอะไรเสร็จสับในนี้เลย
ทะลุไปเลยนี่ทะลุจากหลังบ้านเลยแล้วก็จะเป็นเหมือนโอ้โหมีที่นั่งและ
นี่ห้องน้ำนะ
ห้องน้ำนู่นอีกหือตรงนี้ครัวเลยนะ
ครัวเลย
ครัวได้เลย
ได้สิ
หือครัว
มันจะได้ไม่กลิ่นมันได้ไม่เข้าในตัวบ้านหรอกนะ
จัดไปแล้วดูข้างหลังดิ พื้นที่วิ่งนี่โอ้โห โคตรกว้างแล้วขอดูหน่อยดิ
เอ้ย มึงรอก็รอยายมั้งสิเฮ้ย
<laughs> นี่ใช่มาเลยนะ
ใช่สิ
ข้างหลังก็มีต้นไม้แต่เดิม
มีสะเดามีประดู่
ปะ สะเดาประดู เนี่ยที่ล้อมเนี่ยที่เสาชนเสาเนี่ยใช่หมดเลย
ใช่หมดเลย
ข้างหลังก็ข้างๆก็ติดกับเพื่อนบ้านก็ทำเป็น โรงเพาะชำ เล็กๆ ด้านหลังก็จะเป็นบ่อน้ำอันนี้ไม่ว่ากันข้างๆก็เป็นเขาจะทำเป็นอะไรเป็นสวนเป็นนา
ก่อนนั้นของ ข้างๆเหรอเดี๋ยวเขาน่าจะปลูกไอ้พวกผักพวกอะไรเนี่ยครับพวกริมแล้ว
สรุปให้หน่อยยายภาพยาวเลยลืมบอกราคาด้วย
ไม่เป็นไรราคาเราก็ขึ้นมาให้แต่บอกไว้ก็ดีเหมือนกันนะ
1 ไร่29 วาเนี่ยบ้านหนึ่งหลังใหญ่ๆ3ห้องนอนเนี่ยบนพื้นที่เท่านี้ล้อมรั้วให้เสร็จเท่านี้พร้อมอยู่เท่านี้ขายเท่าไหร่
พร้อมจบอ่ะ
เท่าไหร่
1,650,000 บาท
อ้าวพร้อมอยู่
พร้อมอยู่ที่
อันนี้คือพร้อมอยู่นะ
ราคานี้โปรนะ
เอ
ถ้าเกินสิ้นปีนี้เอ้ยลืมไปจ่ายเว้ย <laughs> สิ้นเดือนนี้ราคาจะปรับขึ้นนะเดี๋ยวทำให้สวยเลยล่ะ
อ ใช่อันนี้คือโปรจริงโปรจริง
ใครวะ
ไม่รู้ว่าเดือนหน้าไม่รู้ว่าเดือนหน้าหรือ2 เดือนหน้าข้างหลัง อาจจะขึ้นอีกแสน 2 แสนนะจ๊ะ
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะอาจจะมีลงต้นไม้เนี่ยราคาเขาจะปรับให้
ใช่ก็เดี๋ยวก็ปรับให้ตามแต่ความสวยเนี่ยคือที่หนึ่งดูหลังกล้องแล้วโอ้โหอยู่ที่
อำเภอเมือง
ตำบลตลิ่งชันปะ อำเภอเมืองสุพรรณนะ 65 52/2ปะ
บ้านเลขที่ก็สวยนะ 52/2 5 บวก 2เป็น 7 7 บวก 2เป็น 9เฮ้ยเลข
อย่า
ร่ำรวยร่ำรวยก้าวหน้า
สนใจเนี่ยนัดชม ไปนัดชมกัน
ผมดิ
มานัดชมแล้วก็ถูกใจจองก็ว่ากันจัดไป
ตอนนี้กำลังโปรนะเดี๋ยวไอ้หมดโปรได้จะเสียใจกันนะเฮ้ย
เดี๋ยวขึ้นมาอีกที1 ล้าน 7 ล้าน 8นะ อ้าว
สำหรับวันนี้ไปแล้ว